ชาวเน็ตเริ่มขุดแล้วค่ะว่าใครที่เป็นคนทำร้ายน้องจ้าวลู่ซือนั่นเองค่ะ แล้วก็มีเพื่อนนักแสดงนะคะ ออกมาปกป้องน้องจ้าวลู่ซือกันเยอะมากๆเลยค่ะ จะเกิดอะไรขึ้นต้องติดตามค่ะ เผือกไม้ใหญ่มาเสิร์ฟแล้วค่ะ อ่านและใช่ค่ะจาก 2-3 คลิปที่ผ่านมาที่เรามีการพูดถึงในเรื่องของจ้าวลู่ซือใน 2-3 วันที่ผ่านมานะคะ ตั้งแต่ที่เธอเนี่ยนะคะ เพื่อนของเธอเนี่ยตั้งแต่คลิปแรกเนาะเพื่อนของเธอเนี่ยได้ออกมาพูดว่าเธอเนี่ยได้ถูกทำร้าย แล้วเรื่องนี้เธอก็ยินยอมที่จะออกมาแบบว่าให้เพื่อนได้พูดนะคะ ให้ทุกคนได้รู้ว่าเธอถูกทำร้ายถูกทุบตีนะคะ ซึ่งล่าสุดเนี่ยนะคะน้องจ้าวลู่ซือก็ออกมาโพสต์ผ่านโซเชียลมีเดียของตัวเองเนาะว่าน้องเนี่ยผ่านอะไรมาบ้างเป็นไทม์ไลน์เลยเกิดขึ้นตั้งแต่ปี 2019 นะคะ ว่าน้องผ่านอะไรมาบ้างค่ะ แล้วมีใครทำอะไรเธอบ้างนะคะก็แล้วก็อัปเดตอาการล่าสุดของน้องด้วยเนาะว่าตอนนี้นะคะน้องก็กำลังทำกายภาพบำบัดซึ่งเขาบอกว่าการแกะเกาลัดเนี่ยก็เป็นอย่างหนึ่งนะคะ ในเรื่องของการทำกายภาพบำบัดนั่นเองค่ะ แล้วก็คลิปอีกคลิปหนึ่งที่เราทำไปก็คือเขาเรียกว่าเป็นการเคลื่อนไหวของสตูดิโอของจ้าวลู่ซือนั่นเองนะคะ ที่เขาออกมาแถลงข่าวอะเนาะว่าอะไรยังไงบ้างนะคะ ยังไงก็ไปติดตามใน3คลิปนั้นได้นะคะ ก็คือสรุปรวมรู้หมดครบจบได้เลย แต่ว่าทีนี้ค่ะวันนี้ค่ะเราจะมาพูดถึงเรื่องนี้บ้างค่ะ นั่นก็คือเรื่องที่ตอนนี้ค่ะชาวเน็ตเนี่ยนะคะเกิดการขุดขึ้นมาค่ะ ก็คือการขุดแบบว่าขุดไปว่าเมื่อปีนั้นนะที่น้องบอกว่าน้องโดนเนี่ยใครเป็นคนทำซึ่งเขาสันนิษฐานนะคะว่าเป็นอดีตผู้จัดการเนาะกับ ดาราท่านหนึ่งแต่ว่าอันนี้เราขออนุญาตไม่เอารูปเขาแล้วก็ไม่ขออนุญาต confirm แล้วกันนะคะ เพราะว่ามันยังเป็นเรื่องที่ลืออยู่ แต่ซึ่งชาวเน็ตนะเขาก็ออกมาพูดว่าเป็นประมาณนี้ ซึ่งดาราคนนั้นเนี่ยเขาก็ออกมาพูดเนาะว่าแบบทำไมถึงยังมาไซเบอร์บูลลี่ฉันอีกอะไรอย่างงี้ก่อนจะรู้ได้ไงว่าใครเป็นคนตี และอย่างหนึ่งในตอนนั้นเนี่ยจ้าวลู่ซือเนี่ยในฐานะแสดงหน้าใหม่เนี่ยไม่เคยเข้าวงการบันเทิงมาก่อน ทันทีที่ฉันขึ้นมาก็ให้บทบาทสำคัญของน้อง เหมือนว่ามีการบอกว่ามีการช่วยจ้าวลู่ซือต่างๆ แล้วก็บทความที่พูดถึงเรื่องชาเขียว ซึ่งชาเขียวในความหมายของที่นู่นนะคะ อาจจะเป็นความหมายที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ เกี่ยวกับผู้หญิงอะไรแบบนี้ค่ะ ซึ่ง เขาก็มีการได้ติดต่อแล้วก็มีการได้คุยกันแล้ว แต่ว่าชาวเน็ตก็ยังขุดขึ้นมาอีกค่ะ ซึ่งเธอก็ออกมาพูดว่าจ้าวลู่ซือพูดอะไรหน่อยสิฉันทำอะไรให้เธอหรอต่างๆ นานานะคะ แต่ว่าทีนี้เขาจะมีการแบบว่าพูดในเรื่องเกี่ยวกับว่า ระวังนะแบบในเรื่องของการแบบ อย่าลากฉันเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยอะไรอย่างนี้ ช่วยฉันทีอะไรอย่างเงี้ยแบบเขามีเจตนาดีแต่อยากเข้าใจเขาผิดอะไรเงี้ยซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงและใครผิดใครถูกอะไรไง เราขออนุญาตไม่ตัดสิน แต่ว่าทีนี้นะคะ ก็คืออันนี้เรามานำเสนอเนาะเรื่องราวที่เกิดขึ้นว่ามีคนไปขุดมาแล้ว แล้วก็เหมือนกับชี้เป้ามาแล้วว่าเป็นสองคนนี้แน่นอนอะไรแบบนี้ค่ะ แต่ว่าเขาก็ออกมาแบบยืนยันว่ายังไม่ใช่เขาอะไรแบบนี้อะ จากฟังจากเรื่องราวไปแล้วมันอาจจะมีการตึงเครียด <laughs> ตึงเครียดเนาะเราเองก็ติดตามน้องแล้วก็ให้กำลังใจน้องตลอดเวลามาส่งกำลังใจให้น้องดวงโตๆไปด้วยกันใช่ไหมคะทีนี้ค่ะฝั่งเพื่อนๆนักแสดงที่เคยทำงานกับน้องจ้าวลู่ซือเขาก็ออกมาคอมเมนต์ค่ะในช่องทางโซเชียลมีเดียของน้องนะคะแล้วก็เป็นการให้กำลังใจค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีใครบ้าง ก็คือท่านนี้เลยนะคะ นักแสดงสาวนะคะที่ชื่อว่าเสวียเจียหนิงนั่นเองนะคะ ซึ่งเขาเนี่ยนะคะรับบทเป็นเฟิ่งหยวนเนาะในซีรีส์เรื่องเดียวกันกับจ้าวลู่ซือค่ะในเรื่องของตำนานรักผลึกสวรรค์นั่นเองนะคะ ซึ่งเขาเนี่ยมาคอมเมนต์นะคะ บอกว่าคุณเป็นน้องสาวที่ดีที่สุดในใจฉัน เข้มแข็งกล้าหาญมีความรับผิดชอบ ใส่ใจความรู้สึกของผู้อื่น ช่วยเหลือเพื่อนทุกคนที่อยู่รอบตัวคุณคนที่รักคุณจะอยู่เคียงข้างคุณเสมอนะคะ ซึ่งอันนี้เป็นข้อความที่เขาพูดถึงน้องจ้าวลู่ซือนั่นเองนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งมิตรภาพดีๆเนาะที่เกิดขึ้นค่ะ เพื่อนๆนักแสดงก็ออกมา support น้องกันนะคะ แล้วก็ยังมีอีกท่านหนึ่งด้วยค่ะ และนี่ก็คือนักแสดงอีกท่านหนึ่งนะคะ ซึ่งเขาเรียกได้ว่าเล่นกับจ้าวลู่ซือนะ แสดงเป็นบทลุงค่ะในเรื่อง Dating in the Kitchen แล้วก็เรื่องล่าสุดค่ะก็คือ Love Ambition นั่นเองนะคะ ซึ่งได้แสดงนะคะความคิดเห็นเนาะในโพสต์ที่จ้าวลู่ซือโพสต์เนี่ยเขาแสดงความคิดเห็นว่าในวันแรกของปี 2025 ลุงหวังเพียงว่าหนูจะร้องไห้เมื่ออยากร้องไห้ จะหัวเราะเมื่ออยากหัวเราะ ชีวิตมีทั้งสุขและเศร้า ภาระสามารถแบกรับได้และปล่อยวางได้ขอให้ปลอดภัยและมีความสุขนะ ซึ่งนอกจากนั้นนะคะยังมีดารานักแสดงท่านอื่นอีกมากมายเลยค่ะ ที่ออกมาให้กำลังใจจ้าวลู่ซือกันเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แล้วก็พวกเราเนาะทุกๆคนนะคะ ก็ขอส่งกำลังใจให้กับจ้าวลู่ซือด้วยมาร่วมคอมเมนต์แล้วก็ส่งกำลังใจให้น้องได้ตรงนี้เลยนะคะ ทุกคนสามารถคอมเมนต์ได้หมดเลยค่ะ เชื่อว่าพลังโซเชียลของพวกเราจะทำให้จ้าวลู่ซือเนี่ยได้เห็นแล้วก็มีกำลังใจนะคะ ในการที่จะแบบว่า มาสร้างสรรค์ผลงานดีๆ แล้วก็มีกำลังใจในการดูแลตัวเอง แล้วก็กลับมาเป็นนักแสดงที่มากความสามารถอย่างที่พวกเราได้เคยชมกันที่อย่างที่ผ่านๆมาค่ะ แอบกระซิบอีกนิดนึงละกันท้ายคลิปว่าอดีตผู้จัดการของจ้าวลู่ซือที่ทุกคนบอกว่าคนนี้แน่ๆหวยออกแน่ๆแจ็คพอตแน่ๆตอนนี้เขาไปเป็นผู้จัดการให้กับหนุ่มจางลิงเฮอนั่นเอง ซึ่งหลายๆคนเนี่ยนะคะ ในโซเชียลก็มีการแสดงความคิดเห็นว่าแบบ แกเป็นห่วงจางลิงเฮอจังเลย เป็นห่วงลูกชายว่าแบบอะไรยังไงใดๆเพราะว่าช่วงนี้น้องทำงานหนักมากน้องคือทำงานหนักจริงๆอะไรแบบนี้ทุกคนก็แบบว่าแกเป็นเพราะอะไรหรือเปล่ายังไงหรือเปล่าน้องดูเหนื่อยมากเลยนะ ทุกคนก็เป็นห่วงกันนะคะ เอาเป็นว่าส่งกำลังใจให้กับทุกๆคนกันละกันค่ะ ไม่รู้ว่าเรื่องราวเป็นยังไง ขอให้สามารถเคลียร์กันได้แล้วก็เขาเรียกได้ว่าอยากจะให้สังคมนี้ใจดีแล้วก็ขอให้โลกนี้ใจดีกับทุกๆคนเลยนะคะ ไม่มีใครควรที่จะต้องแตกสลายเพราะคำพูดของใครทั้งสิ้น หรือว่าไม่ควรจะแตกสลายเพราะการกระทำของใครทั้งหมดทั้งมวลเลยเนาะก็ขอให้โลกใบนี้ใจดีกับจ้าวลู่ซือด้วยค่ะ แล้วก็ใจดีกับพวกเราทุกคนด้วยนะคะ ก็มาร่วมคอมเมนต์กันได้ตรงนี้เลยจ้ะเมาท์มอยไปด้วยกันค่ะ ส่งกำลังใจให้น้องไปด้วยกันนะ